ยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่จากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
เข้าแถวตอนเช้าค่ะทุกคน
แป้งโผล่มาตอนเช้า
หลังเคารพธงชาติเสร็จแล้วก็สวดมนต์เสร็จครูก็จะพาเต้นเพื่อออกกำลังกายเด็กก็จะได้กระปรี้กระเป๋า
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เด็กๆจะได้คึกคืน
สวัสดีค่ะเด็กๆเช้านี้เราสวัสดีกันก่อนนะ
The Bluetooth device is ready to pair.
คะเด็กๆพนมมือเท้าชี้ เท้าชี้ติดกันอ่ะสวัสดีพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ คุณครู
อ่ะ น้องอนุบาลหนึ่งหันหน้าไปหาพี่อนุบาลสองค่ะ อ่ะน้องอนุบาลหนึ่งสวัสดีพี่อนุบาลสองพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะพี่อนุบาลสอง
อ่ะทีนี้พี่อนุบาลสองรับไหว้น้องอนุบาลหนึ่งพร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่ะทีนี้เด็กๆอนุบาลหนึ่งหันหน้ามานั่งลงค่ะ เช้าวันพุธคุณครูอยากได้ยินเด็กๆท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ไหมคะ อ่าห้องไหนเสียงดังเดี๋ยวไปรับดาวกับคุณครูเลยอยากได้ดาวไหมคะ
The Bluetooth device
อ่าเด็กๆท่องพร้อมกันดังๆนะกอไก่
is connected successfully.
กอไก่ขอเตียงกอ คอ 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 อ ยอ กยอสิยอซ ยอโซ ซกะเช ยอหญิงตอชดาตอปตะทอทอทนงทอทอผู้เฒ่า นอเนกอเด็กกอเต่าทอถุงทอทหารทอระฆังทอ หนูบอใบไม้ปอปลาพอพึ่งฟอพาพอพานยอฟันพอสำเภา มอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิง
ทำไมไม่ใส่แมส ถ่ายรูปอยู่ ครับ พร้อมถ้าเปิดน้ำกินไม่ได้บอกให้ครูเปิดให้นะ เดินดีๆเดินดีๆโอ้ย <laughs>